สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ คลิปนี้นะครับไปตะลุยด่านวิ่งกันนะครับก็ยังมีเพื่อนๆถามเข้ามานะว่าวิ่งดีหรือเปล่าเห็นคะแนนค่อนข้างต่ำนะผมก็เตือนอยู่ตลอดนะครับว่าไม่ชัวร์อย่าวิ่งนะครับรอวันท้ายๆก็ได้นะในกรณีที่เรามีงบจำกัดถ้าเกิดงบไม่จำกัดวิ่งไปเท่าไหร่ก็วิ่งไปเลยนะครับคือคะแนนรอบนี้เอาตรงๆผมก็ประเมินว่าคะแนนไม่น่าจะสูงสักเท่าไหร่ก็มีเหตุผลอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวรอดูนะว่าเหตุผลที่คะแนนต่ำหรือคะแนนสูงเนี่ยเป็นเรื่องอะไรได้บ้างแต่ว่าอย่าเพิ่งประมาทนะผมว่าคะแนนไม่น่าจะสูงสักเท่าไหร่แต่ว่าก็อย่าเพิ่งประมาทค่อยๆดูนะครับค่อยๆคำนวณหรือเดิมเราวิ่งอยู่ประมาณไหนเนี่ยวิ่งประคองประคองไปก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยดูวันท้ายๆจะดีกว่านะครับ ซึ่งตู้กาชานะก็ยังน่าเปิดอยู่นะสำหรับคนที่อยากได้ยิ่งถ้าวิ่งด้วยนะก็ต้องการตัว buff คะแนนวิ่งนะหรือว่าเกียร์อยากได้เกียร์กบก็จัดได้นะแต่ที่น่าโดนมากๆก็คือเรื่องของแพ็คต่างๆหรือจะเติมตุนเอาไว้นะรอแสงเก่าแสงมืดอันนี้ก็รีบไปจัดกันได้เลยครับที่ร้านลุงยุทธ Channel ราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมครับ ID ผูกอะไรก็เติมได้หมดนะ Line Facebook Google Apple ครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ระบบ iOS นะครับแต่ว่าร้านลุงมีบริการพิเศษนะสำหรับ Android นะครับราคานะครับหรือว่าเติมจาก Android iOS ลองถามร้านลุงก่อนเผื่อลุงมีโควต้านะก็สามารถที่จะอาจจะเติมได้ด้วย Android อันนี้ต้องไปสอบถามก่อนนะส่วนแพ็คต่างๆอันนี้ต้องรีบจัดเลยใครยังไม่ได้จัดนะเติมพาร์ทนะครับหรือว่าแพ็คเลือก Ranger มีแพ็คเลือก Ranger ไหมไม่มีเลือกมีแพ็คซุ่มนะแสงมืดนะมีแพ็คเลือกเกียร์อันนี้ต้องรีบไปจัดที่ร้านลุงเลยครับใครอยากได้ร้านที่ปลอดภัยแล้วก็รวดเร็วต้องร้านลุงยุทธ Channel เลยนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะลุงยุทธ Channel ราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมครับทักจะแล้วเงียบ add ไลน์เป็นหนึ่งช่องทางครับที่@ลุง988นะอาจจะเติมตุนไว้ก่อนก็ได้นะแสงมืดก็ให้ลุงเปิดก็ได้ครับเพราะว่าเราเติมด้วย Android ใช่ไหมก็ให้ลุงจัดการให้นะครับเก็บ Ruby ฝากเอาไว้ให้ที่ iOS นะเดี๋ยวถึงเวลาปุ๊บก็จัดกันได้เลยนะครับที่ร้านลุงยุทธ Channel นะครับ ไปดูด่านวิ่งกันนะครับ ด่านวิ่งรอบนี้จบวันที่10ตอน 10 โมงเช้านะครับวันที่ 10 ก็ไปตรงกับกิจกรรม concept art โอ้โหมีน้องเมื่อวานทำคลิปเนี่ยมีน้องสนใจเยอะมากนะสู้ๆครับผมเอาใจช่วยทุกคนนะที่ร่วมกิจกรรมนะครับก็ได้ว่ายังพอมีเวลาอยู่นะครับวิ่งก็เช่นเดียวกันนะเหลืออีกหลายวันครับคือผมบอกไปแล้วทำคลิปไปดูมาหมดแล้วมีประสบการณ์วิ่งหมดเลยทั้งเป็นสายฟรีแบบล้วนๆ 100% นะแล้วมีเติมบ้างเล็กน้อยเนี่ยที่ ID หลักนะครับก็เรียกได้ว่าถ้าวิ่งดุมากจริงๆในกรณีที่เฮ้ยเรามีตัว buff คะแนนดีๆเยอะนะครับมี คะแนนวิ่งเฉลี่ยค่อนข้างจะสูงนะครับแล้วก็คะแนน top 100อาจจะไม่ได้สูงเวอร์มากนักเนี่ยเรียกได้ว่าวิ่ง 24 ชั่วโมงผมเคยวิ่งมาแล้วตอนที่ผมวิ่งเอา2 ID เนี่ยเข้าพร้อมกันเป็นรอบเกียร์อาวุธเหมือนกันแต่ตอนนั้นเนี่ยเป็นปืนฟองสบู่ตอนนั้นคนยังไม่รู้ว่าปืนฟองสบู่มันมีค่าลึกลับซ่อนอยู่นะครับคือ เหมือนจำได้ว่ามี ID หนึ่งเนี่ยก็วิ่งประมาณ 3 วันอีก ID หนึ่งนี่ผมวิ่งประมาณ 24 ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นนะก็เรียกได้ว่าไปติด top 100ได้นะครับในกรณีที่วิ่งโหดจริงๆนะอาจารย์เนี่ยเขาวิ่งกันประมาณ 2-3 วันสุดท้ายคืออย่างที่บอกว่าวิ่งเอาจริงจังเนี่ยมันประมาณ 1-2 วันสุดท้ายเท่านั้นนะฉะนั้นประเมินกันให้ดีๆก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูเกียร์ดีกว่านะครับด้วยความที่ว่าเกียร์รอบนี้เนี่ยมันเป็นเกียร์ใหม่นะครับ เป็นเกียร์ใหม่ถ้าจำไม่ผิดนะรอบนี้ถือว่าเป็นเกียร์ใหม่นะครับก็ top 50นะเป็นเกียร์สเก็ตบอร์ดน่าจะใหม่นะอันนี้ผมไม่ได้ติดตามคิดว่าน่าจะใหม่เพราะดูแล้วไม่คุ้นตาเลยนะครับก็เป็นพลังโจมตีรวมต้าน skill ปล่อยตัวไวนะครับ option เป็นของเกียร์ธาตุมืดคือถามว่าค่าแบบนี้มันดีไหมตอบคือดีมากแต่ว่ายุคปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเน้นกันที่โดนแน่นอนนะครับโดนแน่นอนยังไม่มีในเกียร์วุธของ วิ่งนะอนาคตก็คงมีแหละแต่ไม่รู้จะเป็นตอนไหนไม่รู้น่าจะนานคือเขาน่าจะขายเกียร์ในเกมมาก่อนคือถ้าเกิดเขาทำตรงนี้เนี่ย หนึ่งก็จะเป็นดราม่าแต่2เกมก็จะได้รายได้สูงมากนะเพราะว่าน่าจะวิ่งแบบตีกันตายครับพอมาเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย ด้วยเกียร์มันเป็นเกียร์วุธความต้องการก็อาจจะไม่ได้สูงมากนักนะครับแต่ว่าพอเป็นเกียร์ใหม่ปุ๊บเฮ้ยบางคนอาจจะแบบมีค่าอะไรซ่อนไหมผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวของจริงออกมามันจะมีค่าซ่อนมากกว่านี้ไหมใน2 option เพราะว่ามันมีปืนนะครับฟองสบู่ที่มันเลือกลดแร่ได้เลือกหลบ skill ได้เลือกแม่นยำธาตุได้เลือกอัปเกรดธาตุได้คือยังเป็นเกียร์ที่ประหลาดที่สุดในเกมอยู่ชิ้นเดียวนะทีนี้ผมก็เลยมองว่ามันอาจจะยังไม่ได้น่าสนใจอะไรมากนักนะครับส่วนเกียร์ top 100นะ51ถึง100นะก็พลังโจมตีรวมความเร็วในการโจมตีปล่อยตัวไวก็ถือว่าเป็นเกียร์ที่ก็ได้อยู่นะเรียกได้ว่าบางทีคนอื่นเขาเมินเนี่ยแต่คนที่แบบเฮ้ยอยากจะลองหรือแบบเฮ้ยในชีวิตยังไม่เคยมีเกียร์วิ่งสักทีหนึ่งหรือมีตัวธาตุมืดอยู่อยากจะลองนำไปใช้เนี่ยเขาก็อาจจะวิ่งได้นะ นะครับเดี๋ยวดูการจัดทีมผมไม่ได้จัดทีมวิ่งแบบเต็มสูบนะเพราะว่าไม่ได้วิ่งนะครับก็จะจัดทีมธรรมดานะรอบนี้นะเป็นรอบของไม้นะครับก็จะเน้นไฟเป็นพิเศษไม้ก็นำมาใช้ด้วยได้นะส่วนพวกไหวพริบพวกนี้ผมก็จะจัดเป็นเกียร์วิ่งบอกแล้วนะครับว่าจัดเกียร์วิ่ง2จุดแล้วก็ไปเน้นเกียร์อาวุธใครมีเกียร์อาวุธโหดก็ค่อนข้างจะได้เปรียบส่วนตัว buff ผมมี2ตัวนะครับเดี๋ยวดูกันนะครับว่าจะวิ่งไปได้ถึงไหนนะครับ รอบของ เดี๋ยวผมวิ่งแบบคูณ10เลยนะ วิ่งกันสัก 6-7 รอบพอนะครับในรอบของไม้เนี่ย อาจจะดูวิ่งยากสักนิดหนึ่งด้วยความที่ว่าไฟในเกมมันอาจจะมีไม่เยอะมากนักอาจจะเทไปทางไม้หรืออาจจะเป็นเอาแสงเอามืดมาก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่นะใครมีตัวพร้อมครับใครมีเกียร์พร้อมก็ค่อนข้างจะได้เปรียบก็อย่างที่บอกนะว่าถ้าวิ่งจริงจังจำเป็นจะต้องปรับเกียร์ ป้องกันกับเกียร์ตกแต่งให้เป็นค่าวิ่งทั้ง2ชิ้นเลยนะครับส่วนเกียร์อาวุธก็จะเป็นเกียร์ตึงๆสักนิดหนึ่งเพื่อที่จะวิ่งไปได้ไกลที่สุดนะครับตัว buff วิ่งนะ ก็สำคัญนะครับอันนี้ช้างครับช้างไปแล้วนะนี่ครับรอบนี้คือ ตัวซากุระมิกุใครเก็บได้เยอะก็ได้เปรียบนะเพราะว่าเป็นไหวพริบไฟเนี่ยนำมาช่วยได้ดีมากๆบอกเลยนะครับว่าวิ่งใครมีซากุระมิกุเพราะว่าส่วนใหญ่คือด้วยความที่มันเป็นตัวแจกฟรีไงเรามองแค่ว่าทำ max สมมติเป็นตัวทั่วๆไปเนี่ยเราก็ไม่ได้ทำ max หรอกอันนี้คือเราทำ max สมมุติใครทำเอาไว้3ร่างใช่ไหมอาจจะ9ดาวครับ hyper ultra max P100เนี่ยเอามาวิ่งได้ จับใส่เกียร์วิ่งค่อนข้างจะช่วยได้ดีนะครับ นะครับส่วน ถามว่าทำไมคะแนนจะถึงต่ำนะครับเพราะว่า1เกียร์นะครับมันเป็นเกียร์อาวุธที่ไม่มีโดนแน่นอนความน่าสนใจก็จะลดน้อยลงไปหน่อยนะครับ2ก็คือตัว buff คะแนน <laughs> ก็อยากพูดว่า Ranger มันกากนะแต่มันก็เอาจริงๆคือมันไม่ได้เก่งตามที่คาดอาจใช้คำนี้แล้วกันว่ามันไม่ได้เก่งตามที่คาดหวังมากนักนะมันก็เลยเป็นเหตุผลที่เฮ้ยน่าจะส่งให้คะแนนค่อนข้างจะต่ำแต่ผมก็ไม่สามารถประเมินได้นะถ้าสมมติประเมินคร่าวๆนะครับในกรณีที่คะแนนมันต่ำเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ประมาณ 30-50 ล้านอันนี้ถือว่าค่อนข้างจะต่ำแล้วจริงๆมีต่ำกว่านี้นะแต่ว่าบางรอบคือแบบว่า มันอาจจะเกิดปัญหาอะไรบางอย่างที่แบบเฮ้ยไม่วิ่งแล้วไงไม่มีคนโปรโมทหรือแบบไม่มีคนรู้หรือลืมหรือติดภารกิจนู่นนี่นั่นเนี่ยบางรอบมีที่มันแบบต่ำจริงคือประมาณ20กว่าล้านแต่ว่าก็เรียกว่าน้อยรอบมากๆแต่รอบนี้ผมก็ประเมินไว้ว่าน่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำนะก็น่าจะประมาณ 30-50 ล้านแต่ตัวประมาณ40 ล้านก็ได้นะส่วนสาเหตุที่ถ้าคะแนนเฮ้ยมันจะเกิดสูงขึ้นมาครับก็คืออย่างที่บอกว่าวิ่งเนี่ย มันจะเป็นเกียร์แสงมืดอ่ะรอบนี้เป็นเกียร์มืดนะครับจะไม่มีขายไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์เลยว่าจะขายคุยกับผู้พัฒนาเนี่ยวิ่งล้วนๆใครอยากได้เกียร์วิ่งแสงมืดนะครับใครอยากได้เกียร์แสงมืดต้องวิ่งเท่านั้นไม่มีช่องทางอื่นๆในใกล้ๆนะอนาคตไกลๆไม่รู้แต่ใกล้ๆไม่มียังไงคุณก็ต้องวิ่งนะครับซึ่งวิ่งเราบอกแล้วนะครับว่าทั้งสายฟรีสายเติมเข้าถึงได้แต่สายฟรีจำเป็นจะต้องเล่นนานมากๆเพราะว่ามันจะต้องสะสมขนนกระยะค่อนข้างจะยาวนะอย่างนี้ผมวิ่งให้ดูเห็นไปหมดแล้วนะทำคลิปมีหมดนะใน playlist ด่านวิ่งครับไอ้นี่หลักวิ่งตั้งแต่รอบแรกเลยขนนกฟรีแล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งก็ได้ด้วยขนนกฟรีนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของสปอนเซอร์แล้วก็มีการเติมสะสมมาเรื่อยๆนะแต่ว่า ID 2 3 4 5 4 ID นะสายฟรีหมดเลย 100% แล้วก็วิ่งได้เกียร์ทั้งหมดเลยทุก ID มี ID 6นะที่ไปพลาดแบบ ก็ไม่น่าเสียใจแหละคือขนนกเราไม่พอนะครับคะแนนเฉลี่ยเราไม่สูงมากพอนะครับก็ไปจบ100นิดๆแบบเกือบติดเรียกได้ว่าเฉียดแบบเฉียดจริงๆแต่ก็ไม่ติดก็เรียกได้ว่าโอ้โหดีมาไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ย170 เมตรนะครับ อันฉะนั้นเนี่ยถ้าคะแนนจะสูงเนี่ยแสดงว่าน่าจะมีคนที่แบบเขาเห็นตรงกันหมดว่ารอบนี้คะแนนวิ่งต่ำแน่ๆขนนกที่ดองเอาไว้นะครับซึ่งบอกแล้วนะครับว่าคนที่ดองขนนกระดับ 200,000 ขึ้นเนี่ยมีเยอะมากอาจจะแบบเติมเล็กๆน้อยๆนะครับก็ด่านขนนกใหญ่เราบอกไปแล้วนะด่านขนนกใหญ่เนี่ยปีหนึ่งเนี่ย จริงๆ ปีหนึ่งจะมาสักประมาณ 3 ครั้ง ก็จะสักปีใหม่นะครับครบรอบปีครบรอบครึ่งปีประมาณนี้นะครับส่วนขนนกเล็กเนี่ยอาจจะมีโผล่มาได้นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมันก็ได้ไม่เยอะนะฉะนั้นเนี่ยด่านฟาร์มขนนกเนี่ยมันไม่ได้มาตลอดนะมันไม่ได้มาง่ายๆนะเพราะว่ามาทีนึงเนี่ยเราฟาร์มขนนกกันได้หลายหมื่นรอบที่แล้วผมทำคลิปไปดูก็ได้ 6-7 หมื่น ID หลักนี่แหละนะนะครับก็ได้มา 6-7 หมื่นอย่างเงี้ยแล้วมันฟาร์มแป๊บเดียวก็มีขนนกกันเป็นแสนเธอก็เก็บฟรีจริงๆเนี่ยมันเก็บกันยาวหลายปีนะครับซึ่งบางคนเขาดองเอาไว้เนี่ยแล้วพร้อมพอดีเฮ้ยเปิด Ranger เล่นๆอาจจะได้ตัว buff สัก3ตัวนะครับแล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือด้วยความที่ว่าเป็นเกียร์ใหม่บางคนอาจจะแบบว่า รวยไง สะสมเฉยๆไม่มีอะไรอาจจะไปใส่ Ranger 4ดาวก็ได้ไม่เป็นไรครับเจ้าของบ่อน้ำมันสักอย่างอันนี้ก็มีอยู่เหมือนกันเรียกได้ว่าของใหม่ต้องมีไว้สะสมหรืออาจจะเอาไว้ทำคอนเทนต์อะไรประมาณนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นเหตุผลที่คะแนนสูงก็จะมีแค่2อย่างนั่นแหละว่าคนเขาอยู่ดีดองขนนกและแห่มาวิ่งพร้อมกันนะครับหรือว่าเป็นเกียร์ใหม่แบบเน้นสะสมนะแต่ว่าผมมองว่าคะแนนน่าจะออกเป็นต่ำนะในส่วนของ top 100นะด้วยความที่ว่าเกียร์เนี่ยเกียร์ใหม่มันชิงกัน top 50ฉะนั้นคะแนนมันก็เลยอาจจะแรงเบียดอาจจะไม่ได้สูงมากนักนะครับ ซึ่ง ID ตอนที่ผมได้เกียร์ปืนฟองสบู่เนี่ย มันก็มีทั้งสูงนะมันก็มีทั้งรอบสูงแล้วมีทั้งรอบต่ำมาเพราะว่าเกียร์ปืนฟองสบู่ผมได้2 ID ผมจำไม่ได้แล้วว่ารอบที่คะแนนมันสูงเนี่ยมันเป็นเกียร์ชิ้นไหนนะน่าจะปืนฟองสบู่แหละอันนั้นน่าจะ80 ล้าน top 30จำได้ว่าวิ่งเยอะอยู่เหมือนกัน แต่รอบนี้ผมคิดว่าคะแนนไม่น่าจะสูงมากนักนะส่วนวิธีการคำนวณมันก็ง่ายๆนะเบื้องต้นเนี่ยเราวิ่งคูณ10กันอยู่แล้วทีนี้เราวิ่งคูณ10กันอยู่แล้วนะครับซึ่งก็จะต้องไปดูคะแนนเฉลี่ยว่าเฮ้ยเฉลี่ยจริงๆของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณไหนเราต้องดูด้วยนะเพราะว่าผมบอกไปแล้วว่าวิ่งเนี่ยบางช่วงเวลาที่วิ่งเหมือนป้อมกับศัตรูมันจะออกมาง่ายๆแล้วเราก็จะวิ่งทะลุไปลึกบ่อยมากๆแต่บางช่วงที่แบบเฮ้ยดูเหมือนป้อมโหดบอดโหดมีอยู่จริงนะผมวิ่งนี่รู้เลยนะ บางช่วงก็แบบว่าวิ่งไกลเหลือเกินบางช่วงวิ่งไม่ค่อยไกลมันก็จะคะแนนเฉลี่ยมันก็จะค่อนข้างสวิงหน่อยเราจะหาคะแนนเฉลี่ยตรงกลางเช่นเราจำไว้ว่าป้อมตรงเนี้ยวิ่งยังไงก็มักจะตันเอาป้อมตรงนั้นนะเป็นจุดหลักอย่างผมเนี่ยสมมติอันเนี้ยผมจะวางป้อมจุดหลักเอาไว้ที่ ประมาณ690กว่าเลข700แล้วกันอันนี้ผมวิ่งอันเนี้ย ผมมักจะไปตันป้อมข้างหน้าเราก็จะจับคะแนนเฉลี่ยตรงนั้นน่ะเป็นตรงกลางว่าโอเคเรามักจะตันที่ป้อมตรงนี้ไม่ใช่ป้อมนี้อีกป้อมหนึ่งอาจจะเป็นป้อมข้างหน้าเป็นป้อมประมาณ700ก็จะเป็นป้อมที่ ผมจะ เรียกว่าเรามักจะไปติดที่ตรงนั้นเราก็จะเอาคะแนนเฉลี่ยตรงนี้สมมตินะผมมักจะติดตรงนี้ผมก็จะเอาคะแนนตรงนี้เป็นเฉลี่ย นะครับพอได้คะแนนเฉลี่ยปุ๊บนะ แบบ คูณ10นะวิ่งคูณ10นะครับอันนี้สมมตินะผมเอาตรงนี้ ผมตีไป 80,000 แล้วกันสมมุติว่าผมตีว่าเฉลี่ยผมวิ่งคูณ 10 ได้รอบละ 80,000 นะสมมุติผมมีขนนกอยู่ 120,000 ทั้งหมดเลยเอาแบบคำนวณเต็มๆนะวิธีการหาขนนกเพิ่มเติมก็บอกแล้วนะว่า กระดานห้องทดลองรับลงทุนเลยนะครับสมมุติมี 120,000 ใช่ไหมเราวิ่งด้วยระดับยาก20คูณ10ก็เป็น200เอา 120,000 หาร200ครับเราก็จะวิ่งได้600รอบคะแนนเฉลี่ย 80,000 ใช่ไหมผมก็จะไปจบที่48ล้านสมมุติผมมี 120,000นะอันนี้มีไม่ถึงนะผมมีแค่ประมาณ 60,000 เท่านั้นนะไปจบ48ล้านครับไปจบ48ล้านเนี่ยผมมองว่ารอบนี้มีโอกาสนะผมใช้คำว่ามีโอกาสที่จะติด top 100ได้แต่อย่างที่บอกว่า ใจเย็นๆก่อนก็ได้อย่าเพิ่งรีบนะไปรอดูใจเย็นเอาสัก3วันสุดท้ายก่อนแล้วค่อยเริ่มวิ่งก็ได้นะครับวิธีการวิ่งก็คืออย่างที่บอกเราอาจจะหามือถือนะครับ Android สักเครื่องหนึ่งที่เราไม่ได้ใช้งานเราเปิดฟาร์มไว้เลย 100% นะครับนะคือถ้าไม่พลาดแบบโดนแบบมือถืออยู่ดีก็เชื่อมต่อล้มเหลวเซิร์ฟเน่าอยู่ดีเด้งหลุดค้างนู่นนี่นั่นเนี่ยอันนี้มันเป็นปัจจัยเสริมนะที่อาจจะทำให้เรามีปัญหาได้แต่ส่วนใหญ่ผมวิ่งจะไม่ค่อยมีปัญหาถ้าเกิดมีปัญหาก็เหนื่อยเหมือนกันคนอื่นก็น่าเจอกันหมดนะถ้าสมมุติว่าเป็นที่เซิร์ฟเวอร์นะครับแบบนี้ก็คือเรียกได้ว่าอาจจะต้องเฝ้านิดนึงเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลาผมวิ่งนะผมจะเปิดไว้ตอนกลางคืนหลับครับสมมติวิ่งหลับไป5ชั่วโมง6ชั่วโมงอะไรก็ว่าไปครับตื่นมาก็ค่อยมาดูกันต่อหรือนะครับบางทีมันก็มาเข้าฝันคือผมบอกเลยเวลาเราทำอะไรจริงจังนะสมองอ่ะมันเหมือนมันบันทึกเอาไว้ว่าเฮ้ยมึงกำลังจะรอทำอันนี้อยู่ระวังนะบางทีมันฝันครับผมมีไอตอนสมัยวิ่งแบบตึงๆอ่ะในสมัยที่มันยังไม่มีคูณ10อ่ะอันนั้นคือเรียกได้ว่าเวลามันเป็นปัจจัยสำคัญมากเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ละอย่างน้อยก็เคลียร์ไปได้อยู่เหมือนกันนะเพราะเขามองว่าเฮ้ยปัจจัยเรื่องเวลาเนี่ยมันเหลือเยอะมากไปเพราะว่ามันมีคูณ10ใช่ไหมในยุคปัจจุบันครับเขาก็จะประมาณว่าวิ่งแล้วก็หยุดวิ่งแล้วก็หยุดถ้าเกิดมีคนขยับก็ขยับตามนะครับมันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่วิ่งกันแบบ2สัปดาห์วิ่งกันเต็มเต็ม 100% เพราะว่ามันไม่มีคูณนะสมัยนั้นคือเหนื่อยนะเรียกได้ว่าบางทีคือตื่นขึ้นมาแบบเฮ้ยโชคดีว่ะแม่งหลุดการเชื่อมต่อพอดีเว้ยแล้วก็มาเล่นต่อนะฉะนั้นเนี่ยสมัยนี้ก็ยังถือว่าสบายๆสมัยก่อนนี้แบบค่อนข้างเครียดอยู่กันนะวิ่งแบบเต็มเวลานะอาจารย์ก็หามือถือสักเครื่องหนึ่งแล้วก็ฟาร์มทิ้งเอาไว้เลยนะครับคือมันไม่ต้องกดมันไม่ต้องใช้ auto click เหมือนเมื่อก่อนแล้วเมื่อก่อนเราต้องใช้ auto click กันเดี๋ยวนี้คือมันกด auto แล้วเล่นได้เลยนะส่วนไอ้ป้อมตรงนี้นะไม่ต้องมาแย้งผมว่าพี่รู้ไหมเนี่ยว่ามันกดป้องกันแล้วมันจะไม่โดน stun เขารู้กันหมดทั้งบางนะครับเพียงแต่ว่าเราเล่น auto ไม่จิ้มมันไม่มีใครจิ้มอยู่แล้วกด auto นะยกเว้นใครจะเฝ้าหน้าจอก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเขารู้กันอยู่แล้วนะครับว่า โล่นะครับมันจะกันได้กันป้อม stun คือเรากะจังหวะดีๆกดก่อนที่ป้อมจะแตกเราก็จะไม่โดน stun นะครับส่วนไอ้ขีปนาวุธเนี่ยมันเอาไว้ยิงป้อมก็จะไว้ยิงตอนที่มันถึงป้อมมันก็จะลด damage ป้อมลดเลือดป้อมไปได้นิดหนึ่ง อันนี้คือเอาจริงๆก็น่าจะรู้กันหมดแล้วล่ะนะเพียงแต่ว่าพอเล่นจริงเนี่ยเราไม่ได้กด auto กดแล้วอย่างเงี้ยกดป้องกันเนี่ยมันเอาไว้กัน stun ป้อมนะนี่ผมก็จะมาคาอยู่ที่ตรงเนี้ย นี่หาจุดคานะครับว่าเฮ้ยเราติดอยู่ที่ตรงไหนนะครับ โอเคครับ ก็แนะนำกันประมาณนี้ นะครับถ้าเกิดใครที่ ยังตัดสินใจไม่ได้นะก็ไปรอสัก 2-3 วันสุดท้ายประเมินให้ดีๆคำนวณให้ดีๆนะครับจุดสำคัญสุดก็คือเรื่องของ ขนนกที่เรามีทั้งหมด ว่าเรามีขนนกทั้งหมดเท่าไหร่เราสามารถที่จะเอาไปแลกนะครับในกระดานห้องทดลองรับประเมินดูนะครับว่าวันหนึ่งได้เท่าไหร่นะครับบางคนมีคนส่งค่า F เยอะค่า F ส่งอย่าไป add เพื่อนนะเราเตือนแล้วนะ403นะเตือนแล้วเตือนอีกนะครับใครโดนนี่ไม่มีทางช่วยเลยนะนะครับสมมุติใครมีค่า F เดิมเยอะอยู่แล้วนะครับก็แลกได้วันละ50นะครับไม่ต้องไป add เพื่อน add ผีเพื่อเอาขนนกนะอย่าไปลงทุนไม่คุ้มนะครับโดน403ไม่คุ้มเลยนะอย่าไปทำนะครับก็เอาเป็นค่า F ที่เรามีเยอะๆวันละ50นะครับไปแลกในกระดานห้องทดลองรับนะครับรูบี้นะครับรูบี้เราสามารถที่จะเอาไปเปลี่ยนเป็นขนนกได้เท่าไหร่ กิจกรรมไม่มีด่านฟาร์มก็ตามนั้นครับก็คำนวณให้ดีว่าขนนกของเราทั้งหมดที่มีเท่าไหร่แนะนำให้วิ่งยากมากครับก็จะเป็นหาร200ก็จะเป็นคะแนนเฉลี่ยนะแล้วก็ไปคูณว่าเราจะวิ่งได้ทั้งหมดกี่รอบนะก็จะเป็นคะแนนที่จบนะฉะนั้นรอบนี้ผมก็ประเมินแหละว่าน่าจะออกต่ำส่วนตัวคิดว่าน่าจะประมาณ 40-50 ล้านนั่นแหละนะครับเพราะว่าคือเหตุผลหนึ่งเรามองว่ามันก็เป็นเกียร์ชิ้นใหม่นะ ส่วน Ranger มันไม่น่าสนใจมันจะไม่เหมือนรอบ collabo นะครับที่รอบ collabo เนี่ยคือตัว buff เยอะแล้วคนก็อยากเปิดกันเยอะเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ต้องมี Ranger ตัวเก่งคะแนนมันก็เลยจะค่อนข้างสูงรอบแบบนี้บางทีเขาค่อนข้างจะ พักผ่อนนอนหลับกันนะอาจารย์ก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าจะเอายังไงนะครับส่วนใครพร้อมนะจะจัดแพ็คครับแพ็คขนนกแพ็คต่างๆแพ็คเลือกเกียร์แพ็คสุ่มแพ็คสุ่มนะครับในส่วนของแสงมืดนะนะครับหรือว่ารูบี้คูณ2ยังไม่ได้จัดต้องร้านลุงยุทธ Channel เลยครับราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมครับ ID ผูกอะไรก็เติมได้หมดนะ Line Facebook Google Apple ครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ระบบ iOS นะแต่ว่าร้านลุงมีบริการพิเศษสำหรับคนที่มีแต่ Android ล้วนๆสอบถามดูก่อนเผื่อมีโควต้า Android อะไรนะครับก็รีบสอบถามไปที่ร้านลุงครับแพ็คต่างๆอะไรที่ยังไม่ได้จัดรีบจัดเลยรีวิวให้ดูแล้วนะแพ็คเลือกเกียร์นะใช้ธนูกับตัว damage ครับก็ไปจัดกินที่ร้านลุงยุทธได้เลยครับอยากได้ร้านปลอดภัยรวดเร็วนะต้องลุงยุทธ Channel ครับเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับลุงยุทธ Channel ราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมครับทักแชทแล้วเงียบ add ไลน์เป็นหนึ่งช่องทางครับที่@ลุง988ตอนนี้ รีบตุนเอาไว้ก่อนเพราะว่าส่วนใหญ่ก็น่าจะรอนะครับในส่วนของแสงเก่าแล้วก็ มืดเก่านั่นเองนะซึ่งแสงเก่าก็จะมาก่อนในช่วงกลางเดือนนะทำคลิปวิเคราะห์ไปแล้วน่าจะมาช่วงประมาณนั้นแหละนะซึ่งถ้าไม่โดนใจก็อย่างน้อยๆก็เก็บเอาไว้เปิดโคโรโบก็ได้นะครับโอเคก็ขอให้โชคดีนะจะวิ่งก็วางแผนให้ดีๆนะครับไม่ชัวร์อย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งรีบวิ่งรอดูวันท้ายๆคำนวณให้แม่นๆนะเราก็จะมีโอกาสได้เกียร์วิ่ง top 100กันนะครับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ